สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับอัปเดตภาพที่ขายได้ประจำวันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับผมเหลือเชื่อมากๆเลยครับทุกคน วันนี้ผมมีกี่โหลดเดี๋ยวทุกคนไปดูกันเลยดีกว่า วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ผมมีเจ็ดโหลดนะครับ ทุกคนได้ยินไม่ผิดนะครับ เพราะว่าใครที่ตามคลิปผมบ่อยๆเนี่ยจะเห็นว่าวันอาทิตย์เนี่ยบางวันบางสัปดาห์ก็ไม่ได้เลย บางสัปดาห์ก็มีแค่โหลดเดียว บางสัปดาห์อย่างมากก็สองโหลดอะไรเงี้ย ถามว่าเจ็ดโหลดเนี่ยวันอาทิตย์เคยได้ไหม ในปีนึงเนี่ยจะมีสักครั้งหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้โคตรดีใจมาก แต่ครั้งเนี้ยผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ยส่งรูปเยอะมากๆนะครับในแต่ละวันเนี่ย พอระบบชัตเตอร์เขาตรวจคนตรวจภาพตรวจเรียบร้อยเนี่ยผมก็ใส่ต่อไปเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ็ดโหลดเนี่ยได้มาจากอะไรบ้างนะครับสามโหลดนะครับ เป็นรูปที่ขายดีที่สุดนะครับสามโหลด โดนซื้อไปสามโหลดเมื่อคืน แล้วก็รูปเทียนนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ รูปเทียน แล้วก็ background เหมือนกันนะครับ background แบบเดียวกันเลย ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็ background pink gold นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เพิ่งส่งเมื่อคืน เห็นไหมครับว่า แปด มกราคม สองพันยี่สิบสาม พอมาตอนเช้านะครับ ขายได้เลยนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ผมนี่โคตรเสียใจเลยที่ผมเนี่ย เคยทิ้ง keyword ไม่ มันไม่เชิงว่าทิ้ง keyword เหล่านี้ แต่มันเป็นแบบว่า เราไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ส่งมันมากขึ้น เราไปหา keyword อื่นหลากหลายมากขึ้นนะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดพลาดด้วยแล้วก็เสียใจด้วยนะครับ ดูดิครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูว่าช่วงนี้ผมส่งรูปเยอะขนาดไหน ผมก็กลับมาส่งรูปที่ keyword ที่ขายดี เห็นไหมครับ wooden table ไม่ ไม่ทิ้งนะครับ ก็มีภาพอาหารอะไรก็เติมเติมเข้ามานะครับ ตามที่ผมได้ไปออกทริปกางเต็นท์อะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็ได้เก็บมา เห็นไหม รูปน้ำผมกลับมาส่ง background ผมส่ง แต่ว่าผมส่งแบบเพิ่มหลายๆสีเข้าไปเผื่อเป็นทางเลือกนะครับ น้ำสีส้มนี้ที่ของผมที่ขายดีผมก็ใส่เพิ่มเข้าไปนะฮะ เห็นไหม wooden วิวทะเลอะไรอย่างนี้ วิวทุ่งนาใส่ไปให้หมดนะครับ เห็นไหม รูปนี้ รูปนี้ที่ขายได้เมื่อกี้ที่เห็นกันรูปนี้นะฮะ ผมเพิ่งส่งไปเมื่อคืนแล้วขายได้เลย แถมรูปนี้เนี่ย ผมรีทัชไม่ละเอียดด้วย เห็นไหมว่ามันจะมีแบบสีเป็นปื้นๆอยู่นะ โดดกระโดดขึ้นมานะครับ แต่ก็ยังขายไปได้นะครับ อ่ะ อันนี้เปิดพอร์ตให้ดูคร่าวๆนะ เพราะว่าหลังๆนี้เปิดแต่ภาพให้ดู เดี๋ยวทุกคนบอกว่า เออ เปิดแต่ภาพให้ดู ภาพที่ขายได้ให้ดู ไม่อัปเดตบ้างหรอว่าส่งรูปอะไรบ้างช่วงนี้อะไรอย่างนี้เนี่ยครับ ก็รูปเดียวก็เอามาย้อมสีหลายๆสีนะครับ อันนี้ก็ทำมั่วๆนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน Adobe Stock เนี่ย เมื่อคืนช่วงนี้ขายไม่ได้ <laughs> แล้วก็ เอ่อ สามวันแล้ว รู้สึกว่าจะไม่ตรวจภาพนะครับ ก็วันนี้น่าจะตรวจมั้งนะ วันนี้น่าจะตรวจ ผมส่งไปเยอะเลย ช่วงนี้ขยันมากนะครับ ก็ใครที่อยากโตเรื่อยๆ สิ่งสำคัญที่ผมพอจะแนะนำได้ก็คือว่าส่งเยอะๆนะครับ ส่งเยอะๆ แล้วก็คุณภาพ อันไหนที่มันขายดีต่อให้เราทำซ้ำมันก็ยังขายได้นะครับ โอเค วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ